ถามว่า โยนิโสมนสิการนั้นมีลักษณะอย่างไร สมเด็จพระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี มีพระราชโองการตรัสถามด้วยลักษณะแห่งโยนิโสมนสิการว่า พันเตนาคเสนะข้าแต่พระผู้เป็นเจ้านาคเสนผู้ปรีชาญาณ และโยนิโสมนสิการนั้น มีลักษณะอย่างไร พระนาคเสนจึงวิสัชนาแก้ไขว่า โยนิโสมนสิการนั้น อุตสาหะลักขโนมีลักษณะให้อุตสาหะ มีพยายามความเพียรประการหนึ่ง คหนะลักขโน มีลักษณะจะถือเอาให้ได้ เหมือนกับสัตว์เป็นต้นว่าแพะลาโคมหิงสา ถึงผูกไว้ก็คงจะดิ้นไปกินหญ้านั้นขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละนคร จึงมีพระราชโองการถามว่าข้าแต่พระนาคเสนผู้ประเสริฐด้วยปรีชาญาณ ลักษณะปัญญานั้นอย่างไร พระนาคเสนวิสัชนาแก้ไขว่า มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในสิริมหายสวรรค์ ปัญญานั้นมีลักษณะตัดให้ขาดขอถวายพระพร พระเจ้ากรุงมิลินปินสาคละนคร มีพระราชโองการนิมนต์พระนาคเสนผู้ปรีชาญาณให้กระทำอุปมาว่า พันเตนาคเสนะ ข้าแต่พระนาคเสนผู้ประกอบด้วยปรีชาญาณ ลักษณะโยนิโสมนสิการกับลักษณะปัญญาที่พระผู้เป็นเจ้าวิสัชนามานี้ โยมฟังยังคลางแคลงอยู่นิมนต์อุปมาให้แจ้งก่อน พระนาคเสนจึงถวายพระพรอุปมาว่า มหาราชะ ดูรานะมหาบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในสริงคาร ลักษณะโยนิโสมนสิการกับลักษณะปัญญานี้ถ้าจะเปรียบเป็นอันเดียวเหมือนเกี่ยวข้าวลักษณะชาวนาเกี่ยวข้าวนั้นเขากระทำประการใดอ้อโยมเข้าใจอยู่ มหาราชะ ดูรานะบพิตรพระราชสมภารผู้ประเสริฐในมหายสวรรค์ ชาวนาเกี่ยวข้าวนั้นเขากระทำอย่างไร อ้อชาวนานั้น เขาเอาเท้าเหยียบต้นข้าวไว้มิให้ขยาย วามหัตเถนะ มือซ้ายหน่วงเอารวงข้าวนั้นมา ทักขินะหัตเถนะ มือขวาจับเคียวเกี่ยวกระชากให้รวงข้าวขาดติดมือเบื้องซ้าย ชาวนาทั้งหลายเขากระทำอย่างนี้ โยมรู้อยู่ มหาราชะ ดูรานะบพิตรผู้ประเสริฐในสิริมหายสวรรค์ ความนี้ฉันใด มือซ้ายที่ถือรวงข้าวไว้ ได้แก่โยนิโสมนสิการอันมีลักษณะถือเอา มือขวาที่ถือเคียวเกี่ยวรวงข้าวตัดกระชากให้ขาดนั้น ได้แก่ปัญญาอันมีลักษณะตัดให้ขาดด้วยประการดังนี้ พระเจ้ากรุงมิลินภูมินทราธิบดี ได้ฟังพระนาคเสนอุปมาก็ทรงพระปรีชาชื่นชมตรัสว่า พระผู้เป็นเจ้าอุปมานี้ กัลโลสิสมควรนัก หาสาธุสัตบุรุษผู้มีศรัทธาพึงเข้าใจเถิดว่าบุคคลที่ไม่เกิดอีกนั้น คือพระอรหันต์ขีณาสพ ท่านไม่เกิดอีกคือท่านเข้านิพพาน มนสิการะลักษณะปัญหาเป็นครบแปดจบเท่านี้